ทักทายง่ายๆ สไตล์ฝรั่งไม่มีเมล็ด สวัสดีครับ ช่วงนี้เรากำลังฝึกภาษาอังกฤษที่ใช้ในโรงแรมครับ โดยเฉพาะเวลาจะช่วยเรียกแท็กซี่ให้ฝรั่งนะครับ ผมเคยพูดมาแล้วว่าเราจะใช้ I'll call a taxi for you กับ Would you like me to call a taxi for you หวังว่ายังจำได้นะครับ วันนี้ขอแถมอีกประโยคหนึ่ง ซึ่งใช้โครงสร้างประโยคที่สุภาพมากนะครับ เป็นรูปคำถามด้วย นั่นคือ shall I shall I shall แปลว่า will หรือจะครับ ปัจจุบันนี้ไม่ค่อยได้ใช้กันนัก นอกจากจะใช้เวลาจะชักชวน เช่น shall we go shall we go หมายถึงเราไปกันดีไหม หรือในกรณีที่คุณเสนอว่าจะทำอะไรให้อีกฝ่ายหนึ่ง เช่น เวลาถามว่าจะให้ผมเรียกแท็กซี่ให้คุณไหม ภาษาอังกฤษจะพูดว่า Shall I call a taxi for you? อีกครั้งหนึ่งครับ Shall I call a taxi for you? หรือ Shall I call you a taxi? Shall I call you a taxi? และเช่นเคยครับใช้ cab แทน taxi ก็ได้นะครับ Shall I call a cab for you? หรือ Shall I call you a cab? เริ่มใช้วันนี้เลยนะครับ แขกฝรั่งคงดีใจอย่างมาก ผมแอนดรูว์ บิ๊กส์คุยกับฝรั่งอย่าเพิ่งวิ่งหนี เพราะภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวครับ สวัสดีครับ